สวัสดีในวันอังคารนะคะนักเรียนสำหรับวิชาภาษาไทยในครั้งที่สองนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องคำพ้องเสียงค่ะ คำพ้องเสียงก็คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่การเขียนต่างกันและความหมายก็แตกต่างกันไป ข้อสังเกตนะคะ ข้อสังเกต การอ่านคำพ้องเสียงเนี่ย ถ้าจะอ่านให้ถูกต้อง เราจะต้องสังเกตข้อความอื่นๆที่ประกอบไปด้วยคำความหมายนะคะ คำพ้องเสียงอันนั้นนะหมายถึงอะไร แล้วจึงเขียนได้ถูกต้องนะคะ อย่างดูคุณครูจะยกตัวอย่างให้ค่ะ ดูตัวอย่างในเรื่องของคำพ้องเสียงค่ะ ตัวอย่างแรก อย่างเช่นคำว่า หญ้า นะคะ คำนี้จะเขียนต่างกัน แต่เวลาอ่านออกเสียงก็คือย่าเหมือนกันนะคะ ย่า ย่า ความหมายคำแรก คำว่าย่าคำนี้คือ พืชชนิดหนึ่งนะคะ เป็นพืชชนิดหนึ่ง ส่วนอีกความหมายหนึ่งนะคะ ยอยักษ์สระอามิเอก ย่าเหมือนกัน อันนี้ก็คือหมายถึงเป็นแม่ของพ่อนะคะ คือแม่ของพ่อ นักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ คำว่าก้าว กอไก่สะไม่โทสระอาวอแหวนนะคะ ก้าว นี่ก็ก้าวนะคะ คำนี้ก็ก้าวเหมือนกัน แต่มาดูที่ความหมายค่ะ ก้าวแรกก็คือยกเท้าวางข้างหน้า แล้วยกอีกเท้าหนึ่งตาม ก็คือการเดินนะคะ การก้าวเดินคำนี้ ส่วนก้าวตัวนี้หมายถึงจำนวนการนับตัวเลขนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ ตัวอย่างต่อไป เห็นไหมคะ เราจะบอกว่าดูที่ความหมายเราถึงจะออกเสียงได้ถูกต้อง คำว่ารถเหมือนกัน นี่ก็รถ แต่รถคำนี้หมายถึงพาหนะที่มีล้อสำหรับขับเคลื่อนไปค่ะ รถยนต์ รถเก๋ง รถกระบะแบบนี้เป็นต้น ส่วนรถตัวนี้ที่สะกดด้วยดอเด็ก หมายถึงเท หรือลาด หรือสาด ฉีดน้ำไปยังสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้เปียกนะคะ การรดน้ำต้นไม้ คุณแม่กำลังรดน้ำต้นไม้ อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้เรามาฝึกอ่านออกเสียงประโยคที่มีคำพ้องเสียงกันนะคะ ประโยคแรก คุณปู่พาคุณย่า คำนี้คำว่าย่า ไปเดินเล่นที่สนามหญ้า สนามหญ้า อันนี้ ไปเดินเล่นที่สนามหญ้า หญ้าคำหลังก็หมายถึงต้นไม้ต้นพืชอย่างนี้นะคะ ประโยคต่อไป เขากล้าวเดินวันละ เก้าพันเก้า เพื่อออกกำลังกายนะคะความหมายคนละต่างกันไปค่ะ เสียงเหมือนกัน การเขียนต่างกันนะคะ เขาจึงเรียกว่าเป็นคำพ้องเสียงในเรื่องนี้นะคะ พี่รดน้ำต้นไม้จนน้ำกระเด็นไปโดนรถของคุณพ่อ เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ มิตรมีแบบฝึกหัดท้าย หน่วยในเอกสารการเรียนรู้ในเรื่องคำพ้องเสียงนะคะ นักเรียนเปิดเอกสารของนักเรียนนะคะ ที่เขาให้นักเรียนเติมคำพ้องเสียงก็คือคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ ที่ข้อแรกที่เป็นข้าวสุก สออุกอสุก แล้วก็ วันอะไรดีคะ สุกเหมือนกันค่ะ ก็คือวันศุกร์ แต่ว่าสุกตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น สอศาลานะคะ สออุกอสุก รอเรือกะลัน วันศุกร์ แบบนี้เป็นต้น สะบัด ในข้อที่สอง สะบัดกับสมบัตินะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปฝึกทำนะคะ ฝึกทำกันเองก่อนนะคะ นักเรียน เดี๋ยวมิสส่งเฉลยไปให้ทีหลังนะคะ ในวันนี้ ก็ขอจบในเรื่องคำพ้องเสียงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ